ครับพอดีเมื่อกี้เมื่อเช้าฟัง <coughs> ฟังคลิปอาจารย์ออกใหม่ สองคลิป แล้ว เออเห็นว่ามีอาจารย์กล่าวถึงผมด้วยผมก็เลยต้องโทรมาอัปเดตอาจารย์หน่อยครับ
อืมอืม พอดีพอดีคิดคิดเอ่อคิดต้นเอ่อต้นต้นเรื่องเนาะเขาเขาสำเร็จไปแล้วเนาะ
<laughs> ครับผม
เขาสำเร็จไปแล้วที่คุณไปไปฟังเขาอะนะเขาสำเร็จไปแล้วคนนี้แหละ
ต้น อ๋อ อ๋อครับอ่าฮะ
คุณสำเร็จตามเขาไหมคุณสำเร็จตามเขาไหม
ผมก็ สำเร็จตามเขาไหมก็
<laughs>
มันก็ ก็ยังไงจะว่า มันก็ชัดขึ้นนะครับผม
เหรอ
ผมจะว่าไปมันก็ชัดขึ้นนะครับผม
อ่า อ่าเดี๋ยวช่วยเล่าหน่อยถ้าเกิดมันโอเคปุ๊บผมจะได้อัพโหลดขึ้นไปอีกคนหนึ่งนะจะได้เข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวเรียงคิวกันลงเรือไปนะ
อ๋อได้ครับก็คือ
ต้องรีบคือตอนเนี้ย เออเออ
ครับ อ่าก็ก็หลังจากที่คุยกับอาจารย์เมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับ
อืมอืม
ก็อืมพอคุยเสร็จเออตอนที่อาจารย์ว่าผมผมเพิ่งเริ่มเห็นธาตุรู้ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วทีเนี้ย <clears throat> ทีเนี้ยพอเริ่มเห็นแล้วเออผมก็ยังงงตัวเองอยู่เหมือนกันว่าเออแล้วต่อไปเราเราเราจะ เราจะทำอะไรเนี่ยเราจะปฏิบัติเราจะฝึกยังไงดี ให้ให้แบบให้เพื่อที่จะพัฒนาธาตุรู้ตัวเนี้ย เออมันก็ผมก็เนี่ยผมก็ลองเอางั้นเราก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็ มาเดินจงกรมเหมือนเดิมอะแต่ว่าการเดินแบบเนี้ยผมจะมองว่าเหมือนเราเดินเล่นอะ
อืมอืม
เออเดินลองดูลองลองแบบปฏิบัติแบบไม่ปฏิบัติดูซิว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย เออก็ลองเดินไปเดินมานะก็ลองดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง ก็ มันก็มันก็มันก็มีอยู่เหมือนเดิมครับก็จะมีมีอยู่ธาตุรู้แต่ว่า เออก็จากทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ทดลองนู่นทดลองนี่ ฟังคลิป ครูบาอาจารย์ต่างๆดูนู่นดูนี่ไปอ่ะจนแบบเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็ไม่อะไรก็นอน นอน ปกติเลยเราก็คิดว่า ก็นอนก็ตอนนอนก็ ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวเราจะนอนไปพร้อมกับธาตุรู้นี่แหละอยู่กับธาตุรู้ไปแต่พอตื่นเช้ามาเนี่ยเหมือนมันจะชัดชัดเจนยิ่งขึ้น
อืม
คือพอตื่นเช้ามาเนี่ยผมก็ เออมันเหมือนแบบว่า เออจริงๆอ่ะธาตุรู้อ่ะอยู่ต่อหน้าเรานี่เองอ่ะ มันอยู่ทั่วไปหมดเลย
ใช่ถูกต้อง
แล้ว ครับอยู่ทั่วไปหมดเลยเป็นสภาพที่แบบ เป็นธรรมชาติที่นิ่งเงียบสงบถึง ถึงมีผมหรือไม่มีผมเนี่ยตัวธาตุรู้ตัวเนี้ยก็มีอยู่แล้ว ครับประมาณนี้
ใช่ ใช่ครับ
ครับแล้วพอพอเราจะทำอะไรทุกขณะเนี่ยเออตอนนี้มันก็กลายเป็นอ๋อเราก็รู้อะมันก็รู้ได้ครับ
อืมอืม
มันก็ มันก็เหมือนอย่างที่ฟังฟัง ฟังฟังมาครับว่าธาตุรู้ก็เหมือนเป็นแบบ เป็นเป็น background อย่างหนึ่งอะฮะว่าแบบอ๋อเป็นแต่พอมันรู้มันก็ออกเหมือนกันนะฮะมันก็อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วก็เลยทำทำให้รู้ได้ว่า จริงๆแล้วอ่ะอย่างคนนักปฏิบัติอย่างเงี้ย นอกจากจะปฏิบัติแล้วอ่ะเราต้องมีความรู้ทางด้านปัญญาเนี่ยเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วย
ครับครับ
แล้ว แล้วของ ของอย่างอย่างอาจารย์อย่างเงี้ยของอาจารย์สมหวังเนี่ย คือจะเป็นแบบเหมือนแบบ เอาง่ายๆถ้าผมเปรียบเทียบก็เหมือนแบบเป็นคนแบบเฉลยข้อสอบอะ
อืม <laughs> ถูก
<laughs> ประมาณนั้นเลยฮะแบบ
ถูก
แบบประมาณอย่างเงี้ยเลยแบบ
เออ
แบบเออมันมันต้องควบคู่กันไปจริงๆฮะเพราะว่าแต่เอออย่างอย่าง นักปฏิบัติอะจริงๆมันที่ฟังครูบาอาจารย์มาไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะฮะแบบจะเป็นแบบว่า หลายๆท่านน่ะท่านจะให้ปฏิบัติไปก่อนหลายๆคนก็จะปฏิบัติไปก่อน บางคนก็อย่างผมเองอ่ะผมก็ปฏิบัติมาก่อนแต่แบบปฏิบัติแบบเออเราก็ปฏิบัติไปอ่ะตามคำสอนอาจารย์แบบอาจจะผิดอาจจะถูกเราก็ไม่รู้ แต่แต่พอเออพอเราสังเกตดีๆพอมาฟังดีๆ พอมาศึกษาไปเยอะๆหน่อยครับมันก็จะรู้ได้ว่าจริงๆแล้วมันต้องควบคู่กันต้องมีปัญญาด้วย อืมการบรรลุการ การจะบรรลุธรรมหรือจะเข้าใจทำให้แจ่มแจ้งเนี่ยไม่ไม่ใช่แค่ปฏิบัติอย่างเดียวแน่ๆต้องต้องต้องมีปัญญาด้วย
ครับ
ครับอันอันนี้คือสิ่งที่ผมเข้าใจ
อืมถูกแล้วล่ะคุณคุณก็เออ
นะปัจจุบันตอนนี้
ของอะไรเท่าแล้วแต่นะถ้าเกิดรู้เห็นด้วยด้วยตัวเองนะคุณจะไม่สงสัยเลยนะ แล้วคุณจะไม่สงสัยในตัวผมด้วยที่ผมเออสื่อคุณอ่ะใช่ไหมคุณก็จะรู้เลยว่าผมน่ะเป็นคนที่เฉลยข้อสอบ
อืมครับผม ใช่ใช่
คุณไม่ต้องไปเสียเวลาทำข้อสอบอ่ะไอ้การทดสอบก็คือการทำข้อสอบอ่ะมันหมายถึงว่าคุณเนี่ยจะต้องไปลองผิดลองถูกไง
ใช่ใช่
ถูกไหม ก็คือในข้อสอบสมมติว่ามีร้อยข้อใช่ไหมคุณต้องไปลองผิดลองถูกอ่ะมันก็จะมีตอบถูกตอบผิดใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ผมเนี่ยเอาข้อสอบเนี่ยมากลางเลยแล้วคุณบอกว่าเออข้อหนึ่งอ่าตอบกอไก่นะข้อสองตอบขอไข่ถูกไหมก็คือผมเฉลยให้คุณเสร็จอ่ะ
ใช่ใช่ ถูกครับ
คุณไม่ต้องไปเสียเวลาไง บางคนก็อาจจะทำข้อสอบได้สิบข้อมั่งยี่สิบข้อมั่งบางคนก็แปดสิบอะไรเงี้ยเนาะของผมเนี่ยให้คุณเต็มอ่ะพูดง่ายๆให้คะแนนเต็มคือผมเฉลยปุ๊บแบบคุณได้คะแนนเต็มทุกคนอ่ะเอางี้ดีกว่าถูกไหม
ใช่แล้วจะ ใช่ ครับเหมือนเหมือนแบบว่าของอาจารย์สมหมายเหมือนจะค่อนข้างที่จะละเอียดอะครับ
อืม
จะละเอียดอะจะพยายามแบบว่าที่ผมดูอะอาจารย์ถ้าจะจะฟังถ้าจะฟังจากหลายๆคลิปแล้วมาประมวลดีๆอะก็จะเหมือนแบบว่าเออของอาจารย์เนี่ยเหมือนแบบ ละเอียดอะจะอธิบายแบบค่อนข้างที่จะละเอียดเลย
อืมอืม
เพียงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ่อคนเราจะเข้าใจตรงจุดเนี้ยบางทีผมว่ามันก็ต้องเป็น step มาด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
อย่างเออมันเป็น step อะถ้าอย่างตอนแรกเริ่มเริ่มแรกเลยผมมาฟังผมก็ผมอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ มันก็ต้องมีขั้นตอนของมันนะครับทานศีลภาวนาอะไรอย่างเงี้ยครับศีลสติสมาธิปัญญาอะไรประมาณเนี้ยมันก็ต้องมาเป็นขั้นเป็นตอน
อืม
ที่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 ผมคิดนะฮะก็จะประมาณเนี้ยครับ
อืมอืม อืมอืม ก็ก็เออก็ดีแล้วล่ะว่าก็ก็ก็ดีแล้วนะฮะเพราะเพราะว่าไอการเฉลยข้อสอบเนี่ยคุณก็จะรู้เลยว่ามันเร็วใช่ไหม
อืมครับก็
เร็วมากเพราะว่าคุณ
ก็
คุณฟังคลิปของผมเนี่ย
เร็ว
episode ของคุณเนี่ย
ครับ
มาออกออกคู่กับผมมา episode ที่ห้าสิบสี่ใช่ป่ะ ถูกไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แต่คุณอ่ะคุณไปอ่านคุณคุณไปฟัง episode ห้าสิบแล้วคุณอ่ะมามาคุยกับผมเนี่ยว่าคุณเห็นอะไรเนี่ย episode ห้าสิบสี่ถูกไหมซึ่งระยะเวลาเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ห่างกันเลยเนี่ย
ใช่ครับ
คุณตีเขาเรียกว่าคุณคุณคุณเขาเรียกว่าคุณตามตาม
อืม
episode ห้าสิบอ่ะพูดง่ายๆฟังตาม episode ห้าสิบอ่ะซึ่งผมก็อัพอัพอ่าอัพโหลดเอ่อคลิปของเขาแล้วที่ผมคุยกับเขาอ่ะซึ่งเขาจบเรียบร้อยแล้วนี่คุณก็ตามมาคู่กันเลยนะ
ครับ
นะคุณคุณก็จะเห็นเหมือนคุณก็จะเห็นเหมือนเหมือนกันเลยนะว่ามันที่จริงมันไม่ต้องปฏิบัติเนาะมันแค่สังเกตเฉยๆอะเนาะแค่สังเกต
ครับ ใช่ ใช่ครับ แต่แต่ทีนี้เดี๋ยวผมขอขยายความนิดหนึ่งจากจากไอตอนตอนที่ผมดูอ่ะดู ของคลิปคลิปที่ อี พี ห้าสิบใช่ไหมฮะแล้ว ทีเนี้ยตอนนั้นตอนที่ผมดูตอนนั้นก็คือก็ยังยังไม่รู้ไม่เห็นนะครับแต่ว่าตรงตรงณจุดนั้นน่ะก็ขอขยายนิดนึงเผื่อเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ ต่อต่อคนอื่นๆนะครับก็คือ ตอนณจุดนั้นน่ะตอนที่ผมคิดอ่ะพอเอาเก็บมาคิดอ่ะมันมันย้อนกลับไปคิดว่าเออประมาณว่าเราอ่ะเกิดมาก็ตัวเปล่า ตายไปเราก็ตายไปตัวเปล่า
อ๋อ
แล้วแล้วสิ่งที่เรากำลังปฏิบัติอยู่เนี่ยเราก็ปฏิบัติไปสู่ความว่างเปล่า ทุกอย่างแล้วพอมันเรามาย้อนมองตรงเนี้ยเออมันก็ว่างเปล่านี่นะแล้วเราไอ้ที่ปฏิบัติอยู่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 ณตอนนั้นน่ะ เราทำไปเพื่อว่างเปล่าจริงๆหรือเปล่า อ่ะอันนี้ย้อนการย้อนกลับมากลับมาดู
อืมเข้าใจเข้าใจ
ดูใจที่ตัวเอง
เออเออผม
ประมาณนั้นแล้วเราก็เลยถึงเข้าใจได้ว่าอ๋อรู้แล้วว่าจริงๆแล้วที่ที่ปฏิบัติมาเนี่ยที่ผมฝึกมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นไปเพื่อว่างเปล่ามันเหมือนก็อย่างอย่างที่บอกว่าพอฝึกรู้มันก็เห็นมันก็รู้จริงนะแต่ว่ามันเป็นการรู้แบบเกิดดับ ในช่วงแรก
อืม ใช่ครับ
รู้เกิดรู้ดับอ่าจนจนสุดท้ายพอ เราย้อนกลับไปดูจริงๆเลยอ่ะมันก็จะเห็นในตัวเนี้ยในตัวว่างรู้แบบว่างๆจริงๆที่ ที่มาที่มันจะมารู้ไอ้ตัวเกิดดับอีกทีหนึ่ง ก็ก็ตอนนั้นก็ถึงถึงจะเริ่มเข้าใจ
ใช่ อืมอืม
ครับแล้วพอมาถึงวันนี้วันนี้ตื่นขึ้นมาก็เห็นได้เลยว่าเออจริงๆธาตุรู้ มีอยู่แล้ว
อืม
นั่นเองอย่างที่ผมอธิบายไปประมาณนั้น
อืม ครับครับเออเดี๋ยวผมขยายนะเอ่อขยายมุมมองนะ
ครับ ครับ
ไอ้ที่คุณบอกว่าเกิดมาก็ว่างเปล่าตายก็ว่างเปล่าเนี่ยที่จริงมันเป็นธรรมะหัวข้อของอะไรรู้ไหม
ครับ
มันคือคำว่าอนัตตา
ครับ
อนัตตาคือเอออนัตตานี่มันไม่ใช่ตัวเราของเราไง
อนัตตาอ่าครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณตั้งหลักตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยมันเป็นสัมมาทิฏฐิไง
ครับ
นะมัน
อืม
แล้วการปฏิบัติเนี่ยทุกคนน่ะปฏิบัติเวลาตั้งการปฏิบัติปุ๊บมันจะไปเอาไง
ครับ
พอไปเอาปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็มันก็จะย้อนแย้งกับบทอนัตตามันก็เลยเข้าไม่ได้
อืมใช่
ดังนั้นเนี่ย
อืม
ไอ้จุดเริ่มต้นเนี่ยคุณน่ะถูกแต่แรกเนี่ยคือคุณมาสัมมาทิฏฐิไง คือเกิดเรามาเกิดเราเกิดมาไม่มีอะไรเราตายไปไม่มีอะไร
อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้ระหว่างการปฏิบัติเนี่ยเราปฏิบัติเพื่อเอาอะไร
ครับ
ก็เพื่อไม่เอาอะไรไงมันถึงจะถูกไม่ใช่ว่าเอาอะไรใช่ไหม
อืม ถูก ใช่
พอคุณตั้งตั้งจิตอย่างนี้ปุ๊บนะแล้วคุณมาดูคลิป
ครับ
อี พี ห้าสิบปุ๊บมันก็มันก็เลยคลิกไงคลิกกับใจของคุณพอดีเป๊ะ
อืม
แล้วคุณก็ลองทำดูด้วยอะไรด้วยก็พิสูจน์แล้วว่ามันจริงอย่างนั้นนะ
ครับ
คือบทอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นบทของทางดำเนินนะ
จริงใช่เลย
พอดำเนินปุ๊บเนี่ยมันเอ่อก็เรียกว่าพอถึงจุดมันเนี่ยมันก็จะทิ้งไอ้ตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันอยู่ไอ้ตรงความว่างเปล่าที่คุณว่าเนี่ยไอ้ความว่างเปล่าในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า
ครับ ครับ
ธาตุรู้หรือว่านิพพานนั่นเองก็คือจบแล้วจบกระบวนการนะ
ครับ
แล้วคุณเดินเดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่ามันจะมีกิเลสละเอียดละเอียดขึ้นนะนะในความที่ว่าเรายังยังยึดยังถืออยู่มันจะมีละเอียดอยู่ เราก็ต้องเดินเดินไปเรื่อยนะฮะจนจบนะครับเหมือนเราปีน
ครับ
ยอดเขานะฮะปีนภูเขาเอเวอเรสต์เนี่ยพอถึงยอดเขาปุ๊บมันไม่มีอะไรเหลือ
ครับ
นี่ครับ
อืม
ผมจะเสริมคุณตรงนี้เนาะ
ครับก็คือละกิเลสที่มันละเอียดไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ใช่
อ่าครับ
ก็โดยโดยใช้ธาตุรู้นี่แหละซึ่งธาตุรู้ต้องทำให้บริสุทธิ์เรื่อยๆจนไม่เหลืออะไรแล้วอะ
ครับ อืมครับ
จนไม่มีอะไรให้สังเกตให้อะไรอีกแล้วก็จบแล้วครับก็คือจบสิ้นภพจบชาติไม่ไปต่อละนะ
อืมครับผม
เออก็ต้อง
ได้ครับ
เออก็ต้องขอบคุณมากนะช่วยมาแชร์นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะก็จะ
อ๋อครับ
จะได้เป็นเอ่อก็เรียกว่าเป็นวิทยาทานให้กับคนที่มาปฏิบัติจะได้มีแนวคิดอะไรที่ถูกต้องก่อนมีสัมมาทิฏฐิก่อนนะถึงจะเดินได้ดีนะครับ
ครับครับ ครับผมก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับผม
อืมอืม
ก็จริงๆจริงๆผมฟังหลายคลิปนะของครูบาอาจารย์คนอื่นๆท่านอื่นๆก็ฟัง แต่ว่าที่ของอาจารย์สมหวังเนี่ยจะมี มันจะมีคลิกบางจุดอะอย่างที่ผมบอกว่าละเอียดอะ เอ่อค่อนข้างที่จะละเอียดเลยแหละเหมือนขยายความของ ครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆมาอีกทีนึงอะเหมือนแบบพอเราไปฟังเราไปฟังแล้วมันเหมือนแบบอย่างแบบเหมือนเป็นจิ๊กซอว์เลยฮะเหมือนเราเอามาประติดประต่อกัน แล้วพอพอเราอืมพอมันถึงจุดหนึ่งอะมันก็จะอ๋อ อย่างนี้นี่เอง ประมาณอย่างนี้เลยครับ
อืมอืม
อืมอืมอืมเหมือนแบบ
อืมก็
เออว่าเหมือนกับแบบแบบอย่างง่ายๆแบบคืออย่างที่อาอาจารย์สมบัติยกยกยกตัวอย่างอะครับยกตัวอย่างแบบ คือเป็นตัวอย่างที่แบบง่ายๆอะ แต่ว่าเราเข้าใจได้
อืมอืม
อะไรประมาณนี้มากกว่าประมาณนี้ครับ
ครับครับคือคือบางทีไอ้ไอ้การพูดสภาวะธรรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่สื่อยากเหมือนกัน อย่างคำว่านิพพานเนี้ยมันเป็นอะไรที่ว่าทุกคน
อืม
พอฟังปุ๊บมันเหมือนกับเอื้อมไม่ถึงอ่ะนะมันเป็นของสูงของอะไร
ใช่ใช่
ที่จริงนิพพานคุณก็จะเห็นว่ามันอยู่กับตัวเรานะมันอยู่รอบตัวเราเลยนะนิพพานเนี่ย
ใช่
มันเป็นของที่มันสามารถเห็นได้เลยอ่ะพอพูดปุ๊บถ้าเกิดคุณสังเกตก็จะเห็นได้เลยไง
ใช่ครับใช่เลย
ใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลยเพราะตื่นมาเช้านี้รู้สึกแบบว่าเหมือนแบบเหมือนมีตัวเนี้ยอยู่กับเราตลอดนะครับเหมือนเป็นเพื่อนเราเลยเหมือนเป็น
เออ ใช่มัน ใช่เป็นเพื่อนเออ เป็นเพื่อนเราเหลือถูกแล้ว
ใช่ ครับ เหมือนก็ถึงอ่ามันก็จะเข้าใจด้วยว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าอ่าที่ยกตัวอย่างของท่านพาหิยะนะ
ครับ
เราก็จะเข้าใจชัดชัดยิ่งขึ้นเลยว่า สักแต่ว่ารู้เนี่ยคืออะไรจริงๆแล้วสักแต่ว่าได้ยินเนี่ยเออมันคืออะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันชัดขึ้นเลยครับ
อืม ครับ ครับครับ
อืมครับ
ผมผมผมนี่เหมือนเหมือนเป็นล่ามเลยนะมามาล่ามเออเขาเรียกว่ามาแปลภาษาภาษาธรรมให้เนาะเป็นล่ามให้
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับเหมือนแบบเออเหมือนมาขยายอีกทีอ่ะให้ให้เข้าใจอ่ะอืม
อืมอืม
แต่ว่า ก็อย่างอย่างที่ผมบอกมันก็ไม่รู้อ่ะมันแล้วแต่ปัญญาของคนด้วย
ครับครับ
ผมก็ อืมถ้าผมก่อนหน้านี้ผมไม่เคยปฏิบัติธรรมมาเลยไม่เคยรู้เลยแล้วมาฟัง ฟังผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะเข้าใจหรือเปล่า เออแต่พอพอมันเป็นลำดับขั้นเราปฏิบัติมาเราศึกษาค่อยๆค่อยๆมันเหมือนมันเป็นประสบการณ์ด้วยครับ
ครับครับ
เราต้องแบบมีประสบการณ์ผ่านมายังไงแล้วเราก็เออพอมาฟังยิ่งฟังมันก็จะยิ่ง เออค่อยๆคิดพิจารณาไปมันก็เข้าใจมากขึ้น
ครับครับ
อืมจริงๆมันก็คือตรงนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์ว่าแบบเออคนจะบรรลุธรรมจริงๆมันก็ต้องปัญญา
เออ
ต้องปัญญาเนี่ยรู้แจ้งด้วยปัญญา
คือถ้าเป็นก็ตัว ใช่ที่จริงตัวหลักคือคือตัวปัญญานี่แหละตัวปัญญา แต่ว่ามันก็ต้องใส่อาศัยอินทรีย์ห้าไงมันก็ต้องมีศรัทธาก่อน
อืม ครับ
อยู่ๆคุณมาเป็นปัญญาเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ศาสนาเอ่อศรัทธาเนี่ยมันก็มันก็จบตั้งแต่อ่าด่านแรกแล้วนะ
อืมครับ ใช่
มันจะมีเออ
ใช่ใช่ใช่มันก็เป็นลำดับไปเนาะอืมครับ
ลำดับของมัน แต่ตัวที่สำคัญที่จะหลุดพ้นก็คือตัวปัญญา นะ เพราะคุณมาคุณเดินมาศรัทธาตัวเดียวก็ไม่ได้หรอกนะถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่ได้นะหรือจะวิริยะก็ไม่ได้
อืม ครับ
ตัวปัญญาจะเป็นตัวตัวสำคัญที่สุดเลย
ครับ อืมครับ
นะหรือคุณจะคุณจะมาสมาธิเนี่ยก็ไม่ไม่เกิดปัญญานี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ คุณก็เป็นพวกฌานฤาษีเป็นอะไรที่ที่เขาฝึกกันก่อนพระพุทธเจ้าด้วยถูกไหม
อืม
ถ้าเกิดไม่มีปัญญาเนี่ย
ครับ
คือในทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันจะมีครบหมดเลยมันจะขาดตัวปัญญาอยู่ตัวเดียวเนาะ
อืม
เพราะก่อนพระพุทธเจ้าเนี่ยสี่ตัวมีครบหมดเลยนะแต่ว่าขาดตัวปัญญาตัวเดียวพอพระพุทธเจ้าบัติขึ้นมาปุ๊บเนี่ยท่านก็มาชี้มาชี้ตัวปัญญาไงมันก็เลยหลุดหลุดทีละดวงทีละดวงครับ
อืม ครับ ครับก็เหมือนเป็นการที่ว่าอ่าแก้ความเห็นถูกใช่ไหมฮะ
ใช่แก้ให้ให้เห็นให้ถูก
แก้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 ให้เห็นถูกอ่าใช่แก้ความเห็นนั่นเอง อืม ครับ พอเอามาวิเคราะห์มาคิดวิเคราะห์อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยมันมัน มาเปรียบเทียบมาอะไรมันมันใช่เลยอะครับ
ครับ
ครับครับผม
ครับ
ประมาณนี้อันนี้อันนี้ที่จะอัปเดตให้อาจารย์ฟัง
อืมก็ต้องขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมาก
เผื่อเผื่อแบบว่า เผื่อจะมีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยว่าที่จะมาฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ย ครับก็มีประโยชน์แน่นอนครับไม่งั้นไม่งั้นเนี่ยผมจะไม่ไอ้นี่หรอกไม่อัปโหลดพวกคลิปพวกนี้ขึ้นไปหรอก
ครับ
เพราะว่ามันเป็นทางเดินไงเพราะว่าทางเดินของแต่ละคนน่ะมันมีการทางทางเดินไม่เหมือนกัน
อ๋อครับ
บางทีเอ่อ
อือฮึ
ตั้งตั้งสิบคนยี่สิบคนเนี่ยเขาเดินคนละแบบเงี้ย บางคนอาจจะมามาคลิกเอ่อของคนใดคนหนึ่งอย่างเงี้ยของคุณเนี่ยมาคลิกของเอ อี พี เออะไรนะ อี พี ห้าสิบใช่ไหมเออมาคลิก
ครับ
อี พี ห้าสิบ
ครับ
บางคนก็อาจจะคลิกอี พีอื่น
จริงๆก็ ครับของผมคิดตั้งแต่ที่พี่คนที่เจ็ดคนที่แปดแล้วครับ
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าจำได้ว่าพี่คนที่เจ็ดเนี่ยเอ่อตอนนั้นนะที่ผมฟังนะถ้า เอ่อเขาจะแบบไม่ปฏิบัติเลย
อืม
ถ้า เอ้ยปฏิบัติไม่ปฏิบัติผมไม่ทราบแต่จำได้เขาขับขับคายขับคาว่าเอ่อพี่เขาไม่ไม่ปฏิบัติเลยเขาฟัง เขาฟังฟังเขาเข้าใจ
อืม
เออตรงจุดนี้แหละผมก็เลย ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะคนเราถ้าไม่ปฏิบัติเลยแล้วฟังอย่างเดียวอ่ะจะ เออจะเข้าใจได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยเออลองลองมา ลองมาฟังเริ่มเริ่มที่แบบเปิดใจที่แบบฟังให้มากขึ้นมากขึ้นเลยประมาณเนี้ยครับ
ครับครับ
อืมประมาณนั้นครับผม
โอเคก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
นะ
ครับขอบคุณอาจารย์เหมือนกันครับก็ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับเนี่ย
เออเออช่วยกัน เออเออก็ก็ช่วยกันเนาะช่วยกันเผยแผ่ศาสนาเนาะ
ครับ
นะจะได้เปลี่ยนมุมมองของเออนะที่ว่าผ่านๆมาว่ามันยากมันอะไรเนี่ย
ครับ
ที่จริงเนี่ยมันก็เนี่ยอย่างอย่างอย่างที่เห็นนะ แต่ละคนที่เนี่ยที่ที่มาอยู่ใน
ครับ
ในเนี่ยไอ้ YouTube ผมเนี่ยเห็นไหม มันไล่ไล่เป็นไล่เป็นแต่ละคนเลยนะที่ว่าเขา เออเขาเรียกว่า เดินมายังไงแต่ละคนน่ะมันมันจะมีหลักฐานหมดอะนะแล้วมันทุกคนเนี่ยจะจะคุยแบบเดียวกันพอเจอเจอเหมือนกันนะ
อืมครับ
เนี่ยเราจะได้เป็นหลักฐานไงว่าที่จริงมันไม่ใช่ของยากเนี่ยมันก็เนี่ยของคุณก็ต้องขึ้นไปอีกแล้วเนี่ยขึ้นไปอัพอัพอ่าอัพโหลดบนอ่า
อืมใช่ ครับ
YouTube ใช่ไหม เนี่ยก็คุณก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอัพขึ้นไปเลยเนี่ย
อืมอืมครับอ๋อแล้ว ครับแล้วมันมันมีอีกอย่างด้วยที่ที่ผมคิดว่า ไม่แน่ใจว่าที่ผมรู้เร็วเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะผมชอบทดลองด้วยหรือเปล่าไม่รู้
เออก็เป็นไปได้
พอได้ยินได้ฟัง
ใช่
อ่าพอได้ยินได้ฟังมาเนี่ยผม ก็อย่างก็อย่างเชื่อที่อย่างอย่างพระพุทธเจ้าท่านท่านตรัสนะว่าเอออย่าเพิ่งเชื่อ
อืมอืม
ให้ไปทดลองดูก่อน เออแล้วก็แล้วเออเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยอ่านอ่านเจอของท่านพุทธทาสอ่ะท่านเปรียบเปรียบเทียบนักวิทยาศาสตร์อ่ะ
อืม
ว่า เอ่อนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็มีห้องทดลองของเป็นของตัวเองใช่ไหมส่วนมนุษย์เราเนี่ย ก็มีห้องทดลองก็คือร่างกายคือจิตใจของเรานี่เอง ซึ่งเราก็เออเนี่ยผมก็ฟังจากตรงเนี้ยผมก็เอามาทดลองพอได้ยินธรรมะอะไรมาก็มาทดลองกับตัวเองจะผิดจะถูกอะไรเราก็ทดลองไปเถอะแล้วเดี๋ยวมันจะรู้ได้เองฮะว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันผิด
ครับครับ
อะไรประมาณเนี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบอาจจะเออ มันก็เป็นมันก็เป็น step หนึ่งอะทำให้เราแบบค่อยๆไล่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 ขึ้นมาก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อความจริงจริงๆแล้ว มันเป็นยังไงอะไรประมาณประมาณเนี้ยครับผม
อืมอืมอืมโอเคดีดีอ่ะจะได้ละละเออเขาเรียกว่าจะได้ครบถ้วนเนอะ
อืม ครับ
ครบถ้วน
<laughs> ครับ
เดี๋ยวภายภาคหน้าก็มีมีอะไรอัปเดตก็มาอัปเดตเนาะแต่ดูดูไม่น่ามีอะไรอัปเดตก็ล่ะดูมันจบคงคงมันจบแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ผมเลยผมเอาจริงๆนะผมตอนเนี้ยมันกลายเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนแบบ ผมก็ไม่อย่างอย่างที่แบบเขาจะมีแบบระบุใช่ไหมฮะว่า ว่าตอนนี้เรามีระดับ ระดับไหนแล้วอย่างเช่นโสดาสกิทาคาอนาคา
อืม
หรืออะไรพระอรหันต์อย่างเงี้ยพอพอมาพอไม่รู้พอผมเห็นแบบลักษณะคล้ายๆเนี้ยไม่เห็นเห็นแบบเนี้ยแหละ
อืม
มันทำให้รู้ว่าเออจริงๆแล้วตรงนั้น ผมไม่ได้สนใจเท่าไหร่เลยแต่เพียงแต่ว่าสนใจตรงในจุดที่ว่าเออถ้าเกิดเราเราเราแบบมาคุยสนทนาธรรมกับอาจารย์อย่างเงี้ย แล้วมันมีส่วนช่วยให้คนอื่นที่ที่นักปฏิบัติที่ยังสนใจและยัง เอ่อยังแบบยังแสวงหาอยู่อย่างเงี้ย เออเขาเขาได้รู้ได้ได้เห็น
อืม
ความจริงอะไรประมาณเนี้ยมันก็มันก็จะดีมากๆเลย
อืม ใช่ใช่แล้วมันจะได้เห็นเห็นตัวอย่างนะฮะเคยมันมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันมีตัวอย่างให้ดูไง
ครับ แค่นั้นเอง ใช่ใช่
เพราะว่าเราเราฟังครูบาอาจารย์แล้วไม่เคยเห็นตัวอย่างไงว่าเอ้ยมีมีตัวอย่างคนบรรลุธรรมไหมอะไรไหม
เออครับ
อันนี้ก็จะได้เป็นการประกาศว่าเออมีมีจริงๆแล้วมีเยอะด้วยอะไรเงี้ยนะ
เอออย่างที่อาจารย์สมหวังทำอะครับว่าเป็นคลิปมาเออมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีผมก็ไล่ไล่ฟังมามันก็
อืม
มันเป็นตัวอย่างได้ ดีด้วย
ใช่ เพราะว่าเออเพราะว่าธรรมชาติของเราเราเนี่ยมันใช้ธรรมชาติเหมือนกันหมดแหละเนาะ
ใช่เลย ครับ
ธรรมชาติเหมือนกันเป๊ะเลย
ครับ
นะฮะเพราะว่าการเรียนรู้เอ่อจากจากคนอื่นนะก็คือการเรียนรู้ตัวเรา การเรียนรู้ตัวเราก็คือการเรียนรู้ผู้อื่นที่จริงมันบุคคลคนเดียวกันเลย ดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อคุณรู้ตัวเองปุ๊บคุณสามารถจะรู้คนอื่นได้หมดเลยนะทั้งไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือศาสนาใดชนชาติใดนะมันรู้หมดอะแม้แต่กระทั่งสัตว์อะ
ครับ
ซึ่งเพราะว่าสัตว์มันก็มีธาตุรู้เหมือนเราไงถูกไหม
อืม ครับ
เออมันดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะที่ว่าผมรู้ปุ๊บเนี่ยผมสามารถสื่อให้สามารถสื่อให้ทุกคนรู้ได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นธรรมชาติเดียวกันหมดเลยทั้งธาตุรู้และสิ่งที่ถูกรู้เนี่ย
ครับ
มันเหมือนกันเป๊ะเลยนะ
ครับ ทีนี้เลยกลายเป็นตอนนี้ก็กลายเป็นเหมือนผมเป็นคนตกงานไปเลยเหมือนที่อาจารย์บอก
ใช่ใช่มันตกงานทุกคนแหละ เพราะว่ามันไม่มันไม่รู้จะไม่รู้จะทำอะไรแล้วไงตกงานก็เป็นแถวเลยเนี่ยตกงานผมมาตกงานคนแรกเลยเนี่ย
เหมือนตกงานเอ๊ะ ใช่ ใช่ผมยังต้องไม่รู้ไอ้พอเออไอ้ผมก็เดิมทีเป็นคนว่างงานอยู่แล้วด้วยเนี่ย เลยไม่รู้จะทำอะไรเลยอ่ะ
<laughs> คือคือของคุณเนี่ยตกงานทางโลกอยู่แล้วใช่ไหมมาตกงานทางธรรมอีกนะเนี่ยก็เลยสองเด้งเลยนะ
เออ ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ อืม
เพราะคุณ
แต่ว่า ก็ไม่รู้เดี๋ยวผมว่าผมก็คงทดลองของผมไปอีกอะไปทดลอง ว่าอย่างอย่างอย่างที่สายที่ผมยังไม่เดินอย่างพวกเออแบบพัฒนาจิตดูจิตอะไรอย่างเงี้ยอืมผมเห็นแบบบางคนที่เขาฝึกมาทางจิตอย่างเงี้ยเขาก็สามารถดูได้เนาะ
อืมอืม อืมอืม
ว่า เออดูดูคนอื่นได้ด้วยว่ามีเอออะไรยังไงอย่างเงี้ยผมก็อยากทดลองดู
เออเออก็ก็ไม่เป็นไรก็มันอันนี้อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นของแถมแล้วล่ะนะ
ทดลอง
ของแถมแล้วนะ
ใช่ใช่ครับ
มันแล้วแต่นะถ้าที่จริงอะตกงานเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าคุณจะไปเอาเอาเอา option เสริมอะไรก็แล้วแต่เหมือนซื้อรถมาเนี่ยเราอยากจะเขาเรียกว่าประดับมีสปอยเลอร์มีอะไรก็ก็แล้วแต่ <laughs> แต่ตามตามแต่คุณแล้วกัน
ครับครับมันมันไม่รู้จะทำอะไรก็เราก็เนี่ยแหละเราก็ฝึกไป <laughs> เราก็ทดลองไปครับ
ก็ก็คุณก็คุณลองคิดดูเนี่ยผมตกงานเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ทำ
ทดลองไป
YouTube เนี่ยผมก็คุณลองคิดดูอ่ะผมจะยังไงเนี่ยผมก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรไม่มีคุณค่าเลยนะถูกไหม
ครับ ครับ ใช่ใช่เข้าใจแล้วดีแล้วครับที่ที่ออกมาทำอย่างนี้เพื่อ
เออ เออ
เพื่อเพื่อเป็นประโยชน์ต่อนัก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 ปฏิบัตินักที่คนที่เขาแสวงหาอยู่แสวงหาดวงตาเห็นธรรมอะไรประมาณเนี้ยครับ อืมมีประโยชน์มากๆเลยครับ
ครับครับ
ครับผม
เพราะว่าผมพยายามเคลียร์ไอ้ความสงสัยของคนเนี่ยเยอะแยะไอ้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 ช่องผมเนี่ยจะเคลียร์ความสงสัยของคนอีกเยอะเลย นะข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะอริยอริยบุคคลมันมีไหม
อืมใช่ใช่
และอริยอริยบุคคลเนี่ยเฉพาะพระหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาจะสงสัยไง ที่จริงอริยบุคคลเนี่ย
อืม
มีได้ทุกที่เลยนะตั้งแต่ช่างเสริมสวยช่างตัดผมนะ หรือจะเป็นเอ่อเอส
ครับ
เอ็ม อี เป็นคุณหมอเนี่ยนะวิศวกรนักวิทยาศาสตร์นะ นักการตลาดทุกมันคือสามารถเป็นได้หมดทุกอาชีพเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเออาชีพ เพราะว่าเรามีมีมีกายหนึ่งจิตหนึ่งเหมือนกันหมดไงมันมีเท่ากันนะ
อืมครับ
ส่วนเสื้อผ้าที่จะมาใส่เนี่ยเออคุณจะหลากหลายมันก็เรื่องของคุณนะเหมือนรถมันมีหลายยี่ห้อใช่ป่ะ
ใช่
มีรถเอ่อยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ก็เหมือนกันแหละแต่มันก็คือแบบเดียวกันนะ
ครับ
นะมันก็คือ
อืม
ใช้ในการขับไปนู่นไปนี่เหมือนกันถูกไหม
ถูกครับจริงๆมันถ้าผมมองผมถ้าณตอนนี้ก็จะมองว่าจริงๆเอ่อ อย่างอย่างอย่าง คำพูดที่ออกมาหลายๆอย่างเนี่ยบางทีมันเราก็พอเข้าใจได้ว่าเป็นเป็นบัญญัติเป็นภาษาสมมุติที่ที่มีคนให้แบบยังไงอะ มาให้ค่า
ใช่ใช่
อ่าเขาเรียกใช่ไหมฮะมาแบบให้ค่าให้แบบเออว่าเออแบบนี้แบบนี้การเป็นอริยบุคคลก็เหมือนกัน
ใช่ใช่ อืม
ถูกไหมครับว่าแบบเออจริงๆมันก็เป็นการเป็นบัญญัติเป็นภาษาสมมุติขึ้นมาอย่างหนึ่งอะว่า
ใช่ใช่
เออให้รู้ว่าให้เข้าใจว่าเป็นประมาณอย่างนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ให้ค่าไม่ได้อะไรเนี่ยมันก็เราเราเราก็รู้ได้อยู่อะครับว่า
คือ
ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ
คือพอพอคนปฏิบัติถึงเนี่ยมันมันจะเข้าใจหมดแหละว่าไอ้พวกเนี้มันมันไม่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะไม่จำเป็นต้องไปบัญญัติแต่ด้วยด้วยเขาเอ่อบัญญัติไว้เพื่อจะได้สื่อได้ถูก
อืม
นะว่าคนเนี่ยปฏิบัติเอ่อระดับเนี้ยนะจิตใจเขาเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาสื่ออย่างนี้แต่ถ้าเกิดเราไม่สื่อเนี่ยมันค่อนข้างจะเขาเรียกว่าจินตนาการลำบากเหมือนกันก็ก็ต้องมีคือสมสมมุติกับวิมุตติต้องอยู่ด้วยกันเนาะ สมมุติเนี่ย
อืมครับ
พอคนปฏิบัติไปเขาจะรู้อะอย่างกรณีเนี่ยว่าเขาก็จะพูดว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งถูกไหม
ครับ
แต่พอไปถึงเนี่ยมันไม่มีอะไรไม่ไม่มีแม้กระทั่งสุขไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยอะ
อืมครับ
แต่ว่าแต่ว่าภาษาสมมุติเนี่ยในเออภาษาสมมุติมันมีหลายเลเวลไง
ใช่ไม่มีทั้งทุกข์ไม่มีทั้งสุข
คือถ้าเกิดเราจะจะพูดจะพูดคนทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดเราไปพูดว่าว่างๆว่าอะไรพวกเนี้ยเขาจะไม่เข้าใจหรอก
อืมครับ
เขาจะเขาจะเข้าใจว่าสุขกับทุกข์เนี่ยนะถ้าเขาบอกว่าสุขอย่างยิ่งปุ๊บเออเขาก็จะก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันมันเป็นความสุขนะอะไรเงี้ยแต่ที่จริงพอมาปฏิบัติถึงตรงเนี้ยมันไม่มีสุขเลยนะถูกไหมมันเป็นแต่ความว่างอะไม่มีอะไรอะ
ครับมันไม่สุขแล้วมันก็
มันก็ไม่ทุกข์ด้วยเออมันไม่เอาไงไม่เอาไม่เอาทั้งคู่
ไม่ทุกข์ด้วย แล้วอ๋อตรง ตรงจุดเนี้ยมันจุดหนึ่งมันมันก็ทำให้ผมเห็นนะครับอย่างที่เขาว่าเออ พอปฏิบัติธรรมไปแล้วเนี่ย ให้เราพ้นทุกข์ ก็ก็เพิ่งเข้าใจว่าอ๋อพ้นทุกข์ยังไง
อืม
พ้นทุกข์ก็คือ ก็มันมันจะมองเห็นมันจะเราจะเห็นได้ครับว่าเอ่ออย่างตัวเราจริงๆแล้วมันก็เป็นธาตุสี่เนาะธาตุสี่ขันธ์ห้า ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เอ่อมามารวมกันเนาะทำให้เป็นเราแล้วกลายเป็นว่าพอพอมองไปอย่างเงี้ยเราเราเรารู้เรารู้แล้วมันว่างเงี้ยมันเหมือนแบบมันทำให้เราแบบ
อืม
เออมันก็เข้าใจได้ว่ามันว่างจากตัวตนน่ะมันไม่มีตัวตนแล้วจะเอาแล้วแล้วจะอะไรมาทุกข์ใช่ไหมฮะ
ใช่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  ใช่ครับ คือคือตัวคือตัวเรามันไม่มีแต่แรกอยู่แล้วไงตัวเราอ่ะ
ครับประมาณนี้
คือตัวเราไม่มีแต่แรกอย่างที่คุณบอกไงว่าเกิดเรามันที่จริงเกิดเราเกิดมาเนี่ยเราไม่มีอะไรสักอย่างนะตายเราก็ไม่มีตายไปแล้วก็ไม่มีอะไรสักอย่าง
อืมครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเราเรามีดวงมีจิตไงจิตที่มันยึดนู่นยึดนี่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรา
อืมครับ
ที่จริงถ้าเกิดปล่อยปล่อยปล่อยจิตเป็นอิสระนะให้เขารู้อะไรตามสภาพของมันนะไม่ต้องไปยุ่งนะมันจะไม่มีตัวเราหรอก
อืมใช่ประมาณนี้ อืมครับ ใช่ใช่ ใช่เลย ครับ
เออโอเคเนาะก็นะก็จะเออก็
ใช่ โอเคครับผมขอบคุณครับอาจารย์ผมก็ไม่มีอะไรคุยแล้วครับเนี่ย
<laughs> ครับครับ เออเออมันก็
ครับสาธุครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับครับสาธุนะขอให้เจริญรุ่งเรืองในธรรมนะไปถึงที่หมายเนาะ
ครับ
ตอนนี้คุณก็ลงเรือกับผมมาอีกอีกคนนึงแล้วเนาะเออดีมากดีมาก
ครับผม อ๋อครับ
ครับครับครับ
ครับครับผมครับงั้นแค่นี้นะครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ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 
ครับครับ